إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. قال الله تعالى في كتابه العزيز: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. وقال تعالى: يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. فيا أيها المؤمنون أوصيكم ونفسي بتقوى الله. พี่น้องที่ร่วมละหมาดจุมอะห์ ทุกๆท่าน ขอความ ปราณีความเมตตาจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาความจำเริญจากพระองค์ทรงประสบแด่พี่น้องทุกๆคน อัลฮัมดุลิลละห์ แน่นอนสิ่งแรกที่อยากจะย้ำเตือนเราทุกคนนะครับผมก็คือเรื่องราวในการที่เราจะเป็นบุคคลหนึ่งที่มีความยำเกรงต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้มากขึ้น เป็นบุคคลที่มีความเกรงกลัวต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาในทุกๆพฤติกรรมทุกคำพูดและทุกการนึกคิดในการดำรงชีวิตอยู่บนหน้าดุนยานี้ แน่นอนพี่น้องสิ่งหนึ่งที่ความยำเกรงเนี่ยมีความสำคัญมากจนกระทั่งว่ามีครั้งหนึ่งมีซอฮาบะห์สองคนได้คุยกันนั่นก็คือท่านอุมัรบินคอตตอบรอฎิยัลลอฮุอันฮุและก็ท่านอุบัยบินกะรอฎิยัลลอฮุอันฮุ ได้พูดคุยกันแล้วท่านอุบัยเนี่ยท่านอุบัยเนี่ยก็ถูกถามจากท่านอุมัรว่าอะไรมันคือความยำเกรง ท่านอุบัยก็ตอบกับท่านอุมัรกลับไปด้วยกับคำถามเช่นเดียวกันว่า ความยำเกรงเนี่ยมันก็เหมือนกับการที่ท่านเองเนี่ยเดินอยู่บนเส้นทางหนึ่งที่มันมีขวากหนามมากมาย แล้วท่านเนี่ยจะเดินอย่างไรถามท่านอุมัรกลับท่านอุมัรก็บอกว่าแน่นอนถ้าเป็นเส้นทางที่มีขวากหนามเนี่ยก็ต้องเดินด้วยกับความระมัดระวังเพื่อให้เรารู้สึกว่าเราจะไม่โดนในขวากหนามและเป็นอันตรายต่อตัวเราไม่ว่าจะอวัยวะใดก็ตาม ท่านอุบัยก็เลยบอกท่านอุมัรว่านั่นแหละนั่นแหละคือความยำเกรงต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาหมายความว่าการที่เราดำรงอยู่บนหน้าดุนยานี่เนี่ยการที่เรามีชีวิตด้วยกับความยำเกรงเนี่ยคือการที่เราจะต้องผ่านไปแต่ละวันผ่านไปแต่ละนาทีผ่านไปแต่ละชั่วโมงทุกวินาทีเนี่ยด้วยกับการที่เราจะต้องกลัวว่าสิ่งที่เราจะกระทำเนี่ยมันฝ่าฝืนต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาหรือเปล่ามันเป็นการที่เราจะทำและทำให้อัลลอฮฺโกรธกริ้ว หรือว่าเป็นการที่เราจะทำแล้วเนี่ยทำให้อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาไม่พึงพอพระทัยต่อเราหรือเปล่า ฉะนั้นนี่แหละคือสิ่งที่เราจะต้องระมัดระวังโดยเฉพาะในยุคที่เราอยู่ณปัจจุบันนี้ และแน่นอนพี่น้องในคุตบะห์วันนี้เนี่ย สิ่งที่อยากจะพูดคุยกับเราเนี่ย เป็นเรื่องราวที่ มีความสำคัญ หลังจากที่เราเพิ่งผ่านพ้นวันเวลาที่ยิ่งใหญ่ นั่นคือวันเวลาในเดือนรอมฎอนวันเวลาที่ไม่มีวันเวลาใดจะยิ่งใหญ่และประเสริฐเท่ากับเดือนรอมฎอนอย่างแน่นอน เพราะการที่เราบอกว่ารอมฎอนยิ่งใหญ่และประเสริฐเนี่ยพี่น้องไม่ได้ด้วยกับคำพูดของใครก็ตามแต่มันมาด้วยกับดำรัสของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลามาด้วยกับคำพูดของท่านนบีและการปฏิบัติของท่านนบีที่มันชี้ชัดว่าทุกสิ่งทุกอย่างที่อยู่ในรอมฎอนเนี่ยมันคือความยิ่งใหญ่และพิเศษสำหรับบรรดาผู้ศรัทธาทุกๆคนฉะนั้นเมื่อเราผ่านพ้นรอมฎอนมาเนี่ยสิ่งที่อยากจะให้พวกเราทุกคนในวันนี้เนี่ยได้คิดและก็ไตร่ตรองและขอบคุณต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาไปพร้อมๆกันเนี่ย นั่นคือเรื่องราวที่เกี่ยวกับเนียมะห์ความโปรดปรานนั่นเอง อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลากล่าวในอัลกุรอานนะพี่น้องว่าวะอินตะอุดดูเนียมะตัลลอฮิลาตุฮซูฮาหากว่าสู่เจ้าทั้งหลายเนี่ยจะคำนวณนับความโปรดปราน ที่อัลลอฮฺเมตตาโปรดปรานให้กับพวกท่านทั้งหลายเนี่ยเราทุกคนเนี่ยพี่น้องไม่มีทางที่จะนับได้อย่างครบถ้วนว่าอัลลอฮฺให้อะไรกับเราบ้าง เพียงแค่เรามองดูแค่อวัยวะในร่างกายของเราเนี่ยก็มากมายแล้วพี่น้องที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาโปรดปรานให้มันเนี่ยยังใช้ได้อย่างปกติ อีกมากมายพี่น้องฉะนั้นในวันนี้เนี่ยจะพูดคุยกับพี่น้องสักห้าประการ เมื่อเราเพิ่งผ่านพ้นรอมฎอนมาเนี่ยความโปรดปรานอะไรบ้างที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้กับเรามาแล้วความโปรดปรานเหล่านั้นเนี่ยมันยังมีอยู่กับเราหรือเปล่าหรือว่าความโปรดปรานเหล่านั้นเนี่ยที่คนอื่นๆเขาได้กันในรอมฎอนและตัวเราเนี่ยพี่น้องได้หรือเปล่าในสิ่งเหล่านั้น แน่นอนพี่น้องประการแรกเลยไม่มีเนียมะใดที่ยิ่งใหญ่เท่ากับเนียมะตุล islam ความโปรดปรานที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้เราเป็น muslim อาจจะเกิดมาเป็น muslim หรือว่าอาจจะเติบโตมาแล้วก็เข้ารับ islam แน่นอนนั่นคือความโปรดปรานที่ยิ่งใหญ่พี่น้องถามว่าทำไมถึงเป็นความโปรดปรานที่ยิ่งใหญ่พี่น้องเพราะแน่นอนว่าถ้าเรามองดูพี่น้องบุคคลอื่นๆมากมายที่เขาไม่ได้มีชาฮาดะลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์มุฮัมมัดรอซูลุลลอฮ์เนี่ย แน่นอนพี่น้องบุคคลเหล่านั้นต่อให้จะทำดีขนาดไหนก็ตามเนี่ยสิ่งที่เขาได้กระทำและขวนขวายทั้งหมดเนี่ย มันก็ไม่ได้ถูกตอบรับจากอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาและมันก็ไม่ได้มีผลกับเขาในอาคิเราะห์อย่างแน่นอน เพราะเงื่อนไขในการที่เราจะรับในสิ่งเหล่านั้นที่เป็นความดีงามเนี่ยก็คือการที่เราจะต้องมีกาลิมาลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์มุฮัมมัดุรรอซูลุลลอฮ์ และแน่นอนพี่น้องในรอมฎอนเนี่ยเราขวนขวายคุณงามความดีกันอย่างเต็มที่ และถ้าหากว่าเราขวนขวายคุณงามความดีเหล่านั้นอย่างเต็มที่และสุดท้าย ก่อนที่เราจะจบรอมฎอนไปเนี่ยเรากลับกลายเป็นบุคคลที่ไม่ได้ศรัทธาต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาหลักความเชื่อของเรามันเสียหายมันพังทลายลงไปเนี่ยพี่น้องแน่นอนสิ่งที่เราขวนขวายไว้ทั้งหมดในรอมฎอนเนี่ยก็ไม่ได้มีคุณค่าเช่นเดียวกัน ก็ไม่ได้มีคุณค่าเช่นเดียวกันพี่น้อง ยกตัวอย่างให้เราได้เห็นชัดเจนพี่น้อง นั่นก็คือในช่วงท้ายรอมฎอนเนี่ยอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาส่งบททดสอบหนึ่งมากับเราทุกคน นั่นก็คือเหตุการณ์แผ่นดินไหว ซึ่งเหตุการณ์นั้นเนี่ยพี่น้องเป็นเหตุการณ์ที่มันเป็นบททดสอบกับเราเนี่ยในทุกๆด้านทั้งจิตใจของเราเองเราเห็นคนที่เขาโดนหรือว่าตัวเราเนี่ยได้พบเจอกับเหตุการณ์นั้นอาจจะไม่ได้รุนแรงมากแต่เรารู้สึกว่าเรามีความกลัวต่ออัลเลาะห์มากขึ้น นั่นคือสิ่งที่มันส่งผลกับหัวใจเราหรือว่าบางคนอาจจะโดนผลกระทบด้วยกับบ้านเรือนทรัพย์สินหรือว่าสุขภาพร่างกายก็ตาม แต่การที่เราเองเนี่ยพี่น้องโดนผลกระทบในสิ่งเหล่านั้นเนี่ยมันยังไม่ร้ายแรงเท่ากับการที่เราโดนผลกระทบในเรื่องราวของหลักความเชื่อและศรัทธาต่ออัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาถามว่ามันจะผลกระทบต่อหลักความเชื่อของเราได้อย่างไรหรือพี่น้องแน่นอน ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้บอกนะพี่น้องว่าใครก็ตามเนี่ยมันอาจารรอฟัน ฟะซามิอะฮูบิมายะกูลใครก็ตามเนี่ยที่เขาได้ไปหา นักทำนาย นักทำนายทายทักต่างๆเนี่ยและเขาก็ไปฟังในสิ่งเหล่านั้นไม่ได้เชื่อนะแค่ฟังอย่างเดียวนบีบอกอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเนี่ยลัมยุกบัลลัมตุกบัลศอลาตุฮูอัรบะอีนะไลละ อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจะไม่ตอบรับการละหมาดของเขาเนี่ยสี่สิบวัน หรือว่าบางสายรายงานเนี่ยบอกสี่สิบคืน แน่นอนพี่น้องละหมาดในวันหนึ่งเนี่ยห้าเวลา ไม่ตอบรับสี่สิบวันสี่สิบคืนคูณเข้าไปพี่น้อง ถ้าเราแค่ฟังเราไม่ไม่ต้องเชื่อนะแค่ฟังอย่างเดียวเนี่ยในวันนี้เนี่ยพี่น้องการฟัง กับนักทำนายต่างๆเหล่านี้เนี่ยมันมีมากมายไม่ว่าเราจะเปิด Facebook เปิด YouTube หรือว่าต่างๆเนี่ยเราเห็นว่าเขาพูดเนี่ยทักมาว่าเขาเคยพูดไว้ตั้งแต่ต้นปีว่ามันจะมีเหตุการณ์ใดๆเกิดขึ้นเนี่ยเราก็บอกเราเข้าไปฟังอย่างเดียวไม่เป็นไรหรอก แน่นอนพี่น้องการที่เราเพียงเข้าไปฟังเนี่ยเราก็อาจจะตกอยู่ในหะดีษบทนี้ของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมแล้วนบีกล่าวไว้อีกหะดีษบทหนึ่งพี่น้องนบีกล่าวว่ามันอาจารอฟันเอากาฮินันใครก็ตามเนี่ยที่เขาไปหาอารอฟหรือว่ากาฮินก็คือบุคคลที่เขาเองทำนายในสิ่งที่ ผ่านไปแล้วหรือว่าจะทำนายในสิ่งที่อยู่ในอนาคตก็ตามเนี่ย ฟะซัดดะกะฮูบิมายะกูลและก็เชื่อในสิ่งเหล่านั้นด้วยนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมบอกว่าฟะกอดกะฟะรบิมาอุนซิละอะลามุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมแน่นอนเมื่อเขาไปฟังและเชื่อในสิ่งเหล่านั้นเท่ากับว่าเขาได้ปฏิเสธในสิ่งที่ถูกประทานลงมาให้กับท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมแสดงว่าบุคคลเหล่านี้เนี่ยที่มีความเชื่อไปฟังและเชื่อในสิ่งเหล่านี้เนี่ยทำให้เขาตกจากศาสนาของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาวัลอียาซุบิลลาห์ และถามว่าเหตุการณ์แผ่นดินไหวที่ผ่านมาเนี่ยพี่น้องมันเกิดอยู่ในรอมฎอน หลายๆคนพี่น้องก็อาจจะไปฟังอาจจะไปเชื่อในสิ่งเหล่านี้มันทำให้สิ่งที่เขาขวนขวายทุ่มเทมาทั้งรอมฎอนเนี่ยมันพังทลายลงไปทั้งหมดพี่น้อง มันเสียหายลงไปทั้งหมด เพราะแน่นอนว่าหลักความเชื่อหนึ่งที่เราจะต้องให้กับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาองค์เดียวก็คือเราต้องเชื่อว่าทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยมันอยู่ภายใต้การกำหนด มันอยู่ภายใต้การอนุมัติและความรู้ของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเพียงผู้เดียว ไม่มีผู้ใดจะมารู้ในสิ่งเร้นลับต่างๆเหล่านี้ไม่มีผู้ใดจะมาบอกว่าจะมีสิ่งนั้นสิ่งนี้เกิดขึ้นในอนาคตต่อให้มันจะตรงหรือว่าไม่ตรงก็ตามเนี่ย สุดท้ายมันอยู่ณที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาอัลลอฮฺกล่าวในอัลกุรอานว่าอย่างไรพี่น้องวะอินดะฮูมะฟาติฮุลฆอยบิลายะละมุฮาอิลลาฮูอัลลอฮฺบอกณที่พระองค์เนี่ยมีกุญแจไขความเร้นลับต่างๆและกุญแจนี้เนี่ยไม่มีใครที่จะมีนอกจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาฉะนั้นไม่มีใครที่จะรู้ถึงสิ่งที่ผ่านมาและสิ่งที่อยู่ในอดีต ว่ามันจะมีสิ่งใดเกิดขึ้น นอกจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเพียงผู้เดียวแม้กระทั่งท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมฉะนั้นพี่น้องนี่คือสิ่งแรกและสิ่งสำคัญที่อยากให้เราเองนะพี่น้องเมื่อเราผ่านพ้นรอมฎอนด้วยกับการที่เรายังเป็น muslim มีหลักความเชื่อที่ถูกต้องไม่หันเหหรือว่าไม่มีความเชื่อตามที่สิ่งที่เราได้กล่าวไปเมื่อสักครู่เนี่ย อัลฮัมดุลิลลาห์ แสดงว่าเราจบจากรอมฎอนเนี่ยด้วยกับการที่เรายังเป็นผู้ศรัทธาและก็หวังว่าสิ่งที่เราขวนขวายทำไว้เนี่ยมันก็จะถูกตอบรับด้วยนั่นเองพี่น้องนี่คือเนื้อมาประการแรกแน่นอนมันคือสิ่งที่สำคัญที่สุดในชีวิตเรานั่นเองพี่น้องนะครับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลากล่าวไว้นะอีกอายะหนึ่งพี่น้องผมกล่าวว่าฟายามุตวะฮุวะกาฟิรุนอัลลอฮฺบอกใครก็ตามเนี่ยที่เขาจบชีวิตลงและเขาก็เป็นผู้ที่ปฏิเสธศรัทธาต่ออัลลอฮฺ เป็นผู้ที่ปฏิเสธศรัทธาต่ออัลลอฮฺฟาอูลาอิกะฮะบิตัตอามาลุฮุมฟิดดุนยาวัลอาคิเราะห์อัลลอฮฺบอกบุคคลเหล่านั้นทั้งหมดเนี่ย ก็จะจบชีวิตด้วยกับการงานที่เขาปฏิบัติเนี่ยพังทลายไปไม่ได้มีผลกับเขาทั้งดุนยาและก็อาคิเราะห์ ฉะนั้นพี่พี่น้องเราจบรอมฎอนมาแล้วเรามีชีวิตมาเนี่ยหลังจากรอมฎอนมาเนี่ยเกือบสัปดาห์นึงแล้วเนี่ยพี่น้อง เรายังเป็นผู้ที่ศรัทธาต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานี่คือสิ่งที่เราจะต้องรักษาไว้ เราจะต้องขอดุอาต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้เรายังเป็น muslim และมีหลักความเชื่อแบบเนี้ยที่ถูกต้อง ต่อไปนั่นเองพี่น้องนี่คือประการแรกอีกประการหนึ่งพี่น้องที่อยากให้เราได้ขอบคุณและใคร่ครวญไปพร้อมกันนั่นก็คือความโปรดปรานที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้เราอยู่ในรอมฎอนด้วยกับการที่เรามีทางนำจากพระองค์ทางนำในการที่เราจะไปขวนขวายคุณงามความดีอย่างเต็มที่ในรอมฎอน เพราะแน่นอนว่าถ้าหากว่าเรามองดู คนอื่นๆพี่น้องแม้กระทั่งคนรอบข้างเราเองเนี่ยอาจจะเป็นภรรยาเป็นลูกเป็นพ่อเป็นแม่เป็นครอบครัวของเราเนี่ยพี่น้อง คนเหล่านั้นเนี่ยพี่น้องบางคนเนี่ยอาจจะอยู่ในรอมฎอนเหมือนกับเราเลยพี่น้องครบเดือนเหมือนเราเลย แต่เขาเองอาจจะไม่ได้เป็นบุคคลที่ทำสิ่งที่ดีงามในรอมฎอนอาจจะเป็นบุคคลที่ละทิ้งการถือศีลอดในรอมฎอนอาจจะเป็นบุคคลที่ละทิ้งการละหมาดในเดือนรอมฎอนอาจจะเป็นบุคคลที่เขาไม่พยายามเปลี่ยนแปลงตัวเองไม่ว่าจะเป็นการคุมฮิญาบเองก็ดีไม่คิดที่จะอยากที่จะสวมฮิญาบอาจจะเป็นบุคคลที่เขาเองไม่คิดที่จะอ่านอัลกุรอานในรอมฎอนก็ดีเนี่ยพี่น้องสิ่งต่างๆเหล่านี้เนี่ยมันเป็นสิ่งที่เราเองเนี่ยถ้าเราเป็นบุคคลที่ทำสิ่งที่ดีในรอมฎอน เราจะต้องขอบคุณต่ออัลเลาะห์แต่เราจะต้องมองเช่นเดียวกันว่าคนข้างๆเราล่ะพี่น้องเขาปฏิบัติในสิ่งเหล่านั้นหรือเปล่า เพราะถ้าหากว่าบุคคลเหล่านั้นเนี่ยพี่น้องหรือแม้กระทั่งตัวเราเองเนี่ยไม่ได้เห็นถึงสิ่งที่ดีงามที่เราจะต้องทำในรอมฎอนและหลังจากรอมฎอนเนี่ยพี่น้อง เราเองเนี่ยจะต้องรู้สึกว่าในรอมฎอนเนี่ยมันง่ายเหลือเกินในการทำความดีแต่ทำไมเราถึงยังทำความดีเหล่านั้นไม่ได้ และถามว่านอกรอมฎอนเนี่ยโอกาสในการที่เราจะทำความดีแบบนั้นเนี่ยพี่น้องมันน้อยเหลือเกินมันยากเหลือเกินมันจะต้องอดทนมันจะต้องต่อสู้มากกว่าเพราะชัยฏอนที่มันถูกล่ามโซ่ในรอมฎอนเนี่ย มันจะกลับมาในเดือนหลังจากรอมฎอนนั่นเองพี่น้อง ฉะนั้นเนี่ยพี่น้องจึงอยากให้เราได้ใคร่ครวญในสิ่งตรงนี้เพราะมีบุคคลหนึ่งเนี่ยพี่น้องที่เขาไม่ได้อยู่ในซอยเรา เขามาเล่าให้ตัวผมเองฟังเนี่ยพี่น้องเขาบอกเขามาทำธุระในเดือนรอมฎอนแล้วก็เห็นว่าคนในชุมชนของเราเนี่ยบางคนนะพี่น้องเขาบอกว่าเห็นบางคนเนี่ยที่เป็นผู้ใหญ่แล้วเนี่ยพี่น้อง อยู่ในเดือนรอมฎอนตอนกลางวันเนี่ย ซื้ออาหารกินแล้วก็นั่งกินกันตอนกลางวันหน้าบ้านของตัวเองเขาบอกว่าลูกของเขาเนี่ยพี่น้องถามเขา ว่าทำไมล่ะพ่อทำไมเขาถึงกินอาหารกันเขาบอกว่าเขาเองเนี่ยแทบจะร้องไห้ออกมา เพราะเขาเองไม่มีคำตอบให้กับลูกตัวเองว่าทำไม คนเหล่านั้นเนี่ยเขาถึงไม่ถือศีลอดในรอมฎอนทั้งๆที่บุคคลเหล่านั้น ดูแล้วเนี่ยไม่ได้เป็นบุคคลที่จะได้รับความอนุเคราะห์จากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาไม่ได้รับข้อผ่อนปรนจากอัลลอฮฺว่าจะเป็นคนชราเป็นคนป่วยหรือว่าอาจจะเป็นหญิงตั้งครรภ์หรือว่าหญิงให้นมก็ตามเนี่ยพี่น้องหรือว่าอาจจะเป็นคนเดินทางก็ตามเขาไม่ได้มีรุกซ้อไม่ได้มีข้อผ่อนปรนเหล่านั้นสำหรับตัวเขาแต่ทำไมเขาถึงไม่ถือศีลอดเขาบอกว่าเขาเองไม่ได้มีคำตอบให้กับลูกจนแทบจะร้องออกมาพี่น้องสิ่งเหล่านี้เนี่ยมันเป็นสิ่งที่บ่งบอกและสะท้อนให้เรารู้ว่าต่อให้วันนี้เนี่ยเราผ่านรอมฎอนมา ด้วยกับการที่เราเองทำความดีมากมายแต่เราต้องมองคนรอบข้างเราด้วยพี่น้องว่าบุคคลเหล่านั้นเนี่ยเขาพยายามในการทำสิ่งต่างๆเหล่านี้หรือเปล่าถ้าหากว่าเขาไม่พยายามเนี่ยพี่น้องก็ต้องพยายามเตือนกันนบีบอกมันรออามินกุมมุนกะรอนฟัลยุกอยรบิยะดีฮี ใครก็ตามที่เห็นสิ่งที่ไม่ดีเนี่ยให้เปลี่ยนมัน ด้วยกับอำนาจด้วยกับกำลังของเขาก่อนถ้าเปลี่ยนไม่ได้ด้วยกับคำพูดถ้าเปลี่ยนไม่ได้ก็ด้วยกับการขอดุอาให้กับบุคคลเหล่านั้นแน่นอนนี่คืออีกสิ่งหนึ่งที่อยากให้เราใคร่ครวญถ้าเราอยู่ในรอมฎอนผ่านมารอมฎอนด้วยกับการที่เราสะสมความดีงามมากมายนั่นคืออัลฮัมดุลิลละห์ให้เรารักษาสิ่งเหล่านี้ต่อไปแต่ถ้าเราอยู่ในรอมฎอนผ่านรอมฎอนมาไม่ได้มีสิ่งเหล่านี้นะพี่น้องจะต้องปรับปรุงและเปลี่ยนแปลงตั้งแต่วันนี้เพราะเราไม่รู้ว่าชีวิตเราเนี่ยจะอยู่ไปถึงตอนไหนนั่นเองพี่น้องนี่คือสิ่งที่สำคัญอย่างมากนะครับนี่คืออีกประการหนึ่งประการที่สามพี่น้อง ที่เราอยากที่จะให้พี่น้องได้ใคร่ครวญและขอบคุณนั่นก็คือ เนียมะตุลฮายา ความโปรดปรานที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้เรามีชีวิตอยู่ณถึงตอนนี้ เพราะแน่นอนพี่น้องการที่เรามีชีวิตอยู่เนี่ยมันถือว่าเป็นโอกาสที่สำคัญถึงแม้ว่าเราจะมีชีวิตอยู่ในฐานะที่เป็นบุคคลที่ฝ่าฝืนต่ออัลลอฮ์มากมายแต่มันก็ยังเป็นโอกาสสำหรับตัวเราที่ลมหายใจของเรายังมีอยู่ในการที่เราจะมีโอกาสในการปรับปรุงเปลี่ยนแปลงตัวของเราเอง เพราะถ้าหากว่าอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเก็บชีวิตเราไปเนี่ยพี่น้อง โดยที่เราไม่ทันตั้งตัวเนี่ยโอกาสสำหรับเราเหล่านั้นเนี่ยมันก็ไม่มีอีกแล้ว แต่เราจะต้องขอบคุณต่ออัลลอฮ์ที่เราผ่านรอมฎอนมาจนครบเนี่ยพี่น้อง เรามีชีวิต ครบรอมฎอนทั้งหมดเพราะคนอีกมากมายก่อนรอมฎอนเขาอาจจะจากไปคนอีกมากมายเขาอาจจะจากไปในรอมฎอนไม่ครบรอมฎอนเหมือนกับเราแต่เราผ่านรอมฎอนมาจนครบเดือนจนกระทั่งมาถึงชาวานนี่เนี่ย นั่นคือสิ่งที่เราจะต้องขอบคุณต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลากุลลุนัฟซินซาอิกอตุลเมาต์เพราะทุกชีวิตต้องริมรสกับความตายแต่ถ้าอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลายังให้โอกาสเราอยู่ตรงนี้แสดงว่าพระองค์ยังเมตตาให้เรายังเป็นบุคคลหนึ่งที่หวนกลับไปสู่หลักการของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาและเหตุการณ์ที่ผ่านมาเนี่ยมันยิ่งต้องทำให้เราได้ใคร่ครวญว่าเราจะต้องเห็นถึงอำนาจของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลามากขึ้นและพยายามเปลี่ยนแปลงตัวเองให้ดีขึ้น ในวันที่เหลือในชีวิตของเรานั่นเองพี่น้องนะครับนี่คือเนียมะห์ในประการที่สามคือชีวิตนั่นเอง และเนียมะห์ในประการที่สี่พี่น้อง นั่นก็คือ สุขภาพร่างกายของเรา เนียมะตุเซียฮะนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้บอกกับเรานะพี่น้องว่าเนียมะตานมักบูนุนฟีฮิมากะซีรุมินันนาส มีสองความโปรดปรานที่เป็นสองความโปรดปรานที่มนุษย์ส่วนใหญ่เนี่ยจะหลงลืมไม่ขอบคุณต่ออัลลอฮ์และก็ไม่ใช้มันไปในหนทางของพระองค์นั่นก็คืออัสเซฮะสุขภาพที่ดีวัลฟารอกและก็เวลาที่มันว่าง สองสิ่งเหล่านี้เนี่ยพี่น้องพอมนุษย์มีสุขภาพที่ดี ก็ใช้มันไปในหนทางที่ตัวเองต้องการตามอารมณ์ของตัวเอง และไม่คิดที่จะขอบคุณต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาแต่เมื่อใดก็ตามที่เจ็บป่วยเนี่ยก็จะกลับมานึกเสียดายในเวลาที่เรามีสุขภาพที่ดี และเช่นเดียวกันเวลาที่เรามีเวลาว่างเราก็ไม่อยากที่จะใช้มันไปในการทำอิบาดะห์ต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา แต่เราจะนึกหวนกลับมาว่าเมื่อเรายุ่งเนี่ยอยากจะมีเวลาในการละหมาดอยากจะมีเวลาในการอ่านอัลกุรอานเหลือเกินแต่เราก็ไม่มี โอกาสในสิ่งต่างๆเหล่านั้นแล้วนะครับฉะนั้นเนี่ยพี่น้องการที่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้เรามีสุขภาพดีตลอดรอมฎอนที่ผ่านมาและจนกระทั่งถึงตอนนี้เนี่ยถือว่าเป็นสิ่งที่สำคัญอย่างมากเพราะหลายๆคนเขาเองไม่มีโอกาสถือศีลอดเหมือนกับเราเขาเองไม่มีโอกาสแม้กระทั่งในการที่จะลุกขึ้นมาตื่นละหมาดในยามค่ำคืนไม่มีโอกาสในการที่จะเดินมาละหมาดที่มัสยิดในการละหมาดตะเราะเวห์เนี่ยพี่น้องเหมือนกับเราเขาอาจจะเหนื่อยหรือว่าเมื่อยล้าหรือว่าเจ็บป่วยอยู่ที่บ้านเนี่ยพี่น้องแต่เรามีโอกาสในสิ่งเหล่านี้ฉะนั้นถ้าเราได้ทำในสิ่งเหล่านี้ที่ผ่านมาเนี่ยอัลฮัมดุลิลละห์ขอบคุณต่ออัลลอฮ์และก็ขอดุอาให้เราเองรักษาสิ่งเหล่านี้ต่อต่อไปนั่นเองนะครับนี่คือประการที่สี่และสุดท้ายพี่น้อง ความโปรดปรานที่สำคัญอีกประการหนึ่งนั่นก็คือความโปรดปรานที่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้เราผ่านชีวิตในรอมฎอนจนกระทั่งมาถึงตอนนี้เนี่ยด้วยกับการที่เรามีความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สินและบ้านเมืองของเรานั่นเอง เพราะนี่คือสิ่งที่สำคัญอย่างมากพี่น้องเป็นสิ่งหนึ่งที่นบีต่างๆเนี่ยพี่น้องอัลลอฮ์เล่าในอัลกุรอานมากมายแม้กระทั่งนบีอิบรอฮีมเองเนี่ยก็ขอดุอา ให้เมืองที่ท่านอยู่เนี่ยเป็นเมืองที่มีความปลอดภัยเป็นดุอาแรกๆที่บรรดานบีขอเมื่อไปลงพักอยู่ว่าอยู่ที่ไหนก็ตามอยากที่จะให้บ้านเมืองที่เราอยู่เนี่ยมันมีความปลอดภัยเพราะแน่นอนว่าถ้าเกิดว่าเราเองเนี่ยต่อให้จะมีสุขภาพดีมีทุกอย่าง แต่ถ้าบ้านเรือนของเราถูกสงครามถูกทำร้าย ถูกกดขี่ข่มเหงเนี่ยพี่น้องอิบาดะห์ต่างๆที่เราอยากจะทำเช่นเดิมเนี่ย มันก็อาจจะทำได้ไม่เช่นเดิมเหมือนกับพี่น้องของเราที่อยู่ต่างประเทศปาเลสไตน์ต่างๆซีเรียที่ทุกวันนี้เนี่ยยังไม่จบสงครามเหล่านั้น แต่เขาเองก็ต้องมีความอดทนต่อไปแต่ตัวเราเองไม่มีสิ่งเหล่านี้พี่น้องเราก็ต้องขอบคุณต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาฉะนั้นเนี่ยพี่น้องทั้งห้าประการนี้เนี่ย มันถือว่าเป็นเนียมะห์ที่ยิ่งใหญ่ที่อยากให้เราเมื่อผ่านพ้นรอมฎอนมาเนี่ยพี่น้องให้เราได้ใคร่ครวญและพยายามขอบคุณต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา เพราะแน่นอนพี่น้องชีวิตเราเนี่ยทั้งห้าประการนี้เนี่ยพี่น้องสองประการแรกเนี่ยสำคัญที่สุดเนี่ยมาตุล islam ไม่มีทางที่เราจะทิ้งมันไปได้ ประการที่สองคือการที่เราจะต้องอยู่กับความดีงาม อยู่บนคำสั่งของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาส่วนสามประการหลังเนี่ยพี่น้องไม่ว่าจะเป็นสุขภาพไม่ว่าจะเป็นชีวิต หรือไม่ว่าจะเป็นความปลอดภัยเนี่ยมันอยู่ในการกำหนดของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาซึ่งที่เราเองไม่สามารถที่จะไปเปลี่ยนแปลงมันได้ ฉะนั้นเนี่ยพี่น้องทั้งห้าประการนี้เนี่ยถ้าเราผ่านรอมฎอนมาด้วยกับการมีมันเนี่ยด้วยกับการที่เราอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้กับเราเนี่ย ขอบคุณต่ออัลลอฮ์ให้มากๆอัลฮัมดุลิลลาห์ แล้วก็ขอดุอาต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้มากๆให้สิ่งเหล่านี้เนี่ยมันยังอยู่กับชีวิตของเราต่อไปเพราะแน่นอนพี่น้องต่อให้จบจากรอมฎอนไปแล้วก็ตามแต่อัลลอฮ์กล่าวว่าอย่างไรพี่น้องวะบุดร็อบบะกะฮัตตายะตียะกัลยะกีนอัลลอฮ์บอกว่าจงอิบาดะห์ต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเนี่ย จนกว่าจะถึงความตาย ไม่ได้หมายความว่าให้เราอิบาดะห์ต่ออัลลอฮ์เฉพาะแค่ในรอมฎอนแต่เราจะต้องอิบาดะห์ต่ออัลลอฮ์ตลอดชีวิตของเราด้วยกับหลักความเชื่อที่ถูกต้องและด้วยกับการปฏิบัติที่ถูกต้องเพื่อพระองค์นั่นเองบารักัลลอฮุลีวะละกุมฟิลกุรอานิลอาซีม วะนะฟะนีวะอียากุมบิมาฟีมินัลอายาติวัซซิกริลฮะกีมอะกูลุกอลีฮาซาวะอัสตัฆฟิรุลลอฮะลีวะละกุมวะลิซาอิลิลมุสลิมีนมินกุลลิซัมฟัสตัฆฟิรุอินนะฮูกานะฆอฟฟารอ อัลฮัมดุลิลลาห์ อัลฮัมดุลิลลาฮิฮัมดันกะซีรันฏอยยิบันมุบารักันฟีฮ์กะมายุฮิบบุร็อบบุนา วะยัรฎอวะอัชฮะดุอันลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์วะฮดะฮูลาชะรีกะละฮ์วะอัชฮะดุอันนะมุฮัมมัดันอับดุฮูวะรอซูลุฮ์ฟะยาอัยยูฮัลมุอ์มินูนอูซีกุมวะนัฟซีบิตักวัลลอฮ์พี่น้องที่ร่วมละหมาดจุมอะห์ทุกท่านในคุตบะห์ที่สองนี้เนี่ยมีสิ่งสั้นๆที่อยากจะเน้นย้ำเตือนเราทุกคนพี่น้องแน่นอนว่า สิ่งหนึ่งเนี่ยพี่น้องที่เราผ่านพ้นรอมฎอนมานะครับนั่นคือการที่เราทุกคนหวัง ว่าอยากให้ทุกสิ่งที่เราปฏิบัติในรอมฎอนเนี่ยได้รับการตอบรับจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาซึ่งแน่นอนไม่มีใครมาบอกได้แม้กระทั่งตัวเราเองเนี่ยก็บอกไม่ได้ว่าเราเองเนี่ยจะได้รับการตอบรับในอามันใดบ้างที่เราทำในรอมฎอนไม่มีใครสามารถยืนยันได้ว่าอัลลอฮฺจะตอบรับในสิ่งเหล่านั้นจากเขาหรือเปล่า เพราะอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาคือผู้เดียวที่จะรู้ในสิ่งต่างๆเหล่านั้นแต่บรรดานักวิชาการได้บอกพี่น้องว่ามันมีหลายเครื่องหมาย หลายสัญญาณที่จะบอกว่าสิ่งที่เราขวนขวายในรอมฎอนเนี่ยมันจะได้รับการตอบรับหนึ่งในเครื่องหมายที่สำคัญนั่นก็คือการที่เราติดตามความดีงามในรอมฎอนเนี่ยด้วยกับสิ่งที่ดีงามเช่นเดียวกันไม่ใช่ว่าจบจากรอมฎอนและละทิ้งความดีงามแทบจะทั้งหมดเลยไม่หลงเหลือ ที่เราทำในรอมฎอนฉะนั้นขอให้เราได้รักษาสิ่งที่ดีงามถึงแม้ว่าอาจจะรักษาได้ไม่ทั้งหมดแต่ให้เราพยายามรักษา สิ่งที่ดีงามต่างๆที่เราทำได้แล้วในรอมฎอนเนี่ยให้มันเป็นสิ่งที่ดีงามต่อไปในเดือนอื่นๆและสิ่งหนึ่งที่เป็นสุนนะห์ของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนั่นคือสิ่งที่ท่านนบีกล่าวว่ามันซอมารอมฎอนใครก็ตามที่เขาถือศีลอดในรอมฎอนซุมมาอัตบะฮูซิตตันมินชาวานกานะกะซิยามิดดะฮ์นบีบอกและเขาติดตามด้วยกับการถือศีลอดหกวันในเดือนชาวาน ผลบุญที่เขาจะได้รับเนี่ยจะเท่ากับการถือศีลอดหนึ่งปี เท่ากับการถือศีลอดหนึ่งปีพี่น้อง ฉะนั้นนี่คือผลบุญที่ยิ่งใหญ่ที่เราทำเพิ่มจากรอมฎอนเนี่ยพี่น้องเพียงแค่หกวันเท่านั้นไม่ว่าเราจะถือศีลอดติดต่อกันหกวัน หรือว่าจะห่างกันเว้นกันเนี่ยพี่น้องแต่ขอให้อยู่ในเดือนชาวานทั้งหกวันเนี่ยนั่นจะเป็นสิ่งหนึ่งที่เราจะได้รับผลบุญจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาที่มันยิ่งใหญ่นั่นเองนะครับกอลัลลอฮุตะอาลาอินนัลลอฮะวะมะลาอิกะตะฮุยุศ็อลลูนะอะลันนบียาอัยยูฮัลลซีนาอามานูศ็อลลูอะลัยฮิวะซัลลิมูตัสลีมาวะกอลรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมมันศ็อลลาอะลัยฮิศอลาตันวาฮิดะฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิบิฮาอัชรออัลลอฮุมะศ็อลลิอะลามุฮัมมัดวะอะลาอาลีมุฮัมมัดกะมาศ็อลลัยตะอะลาอิบรอฮีมวะอะลาอาลีอิบรอฮีมอินนะกะฮะมีดุมมะญีด وارض اللهم عن الخلفاء الراشدين المهديين أبي بكر وعمر وعثمان وعلي وعن سائر الصحابة والتابعين وعنا معهم بجودك وكرمك يا أكرم الأكرمين يا أرحم الراحمين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداءك أعداء الدين واجعل هذا البلد آمنا مطمئنا وسائر بلاد المسلمين يا أرحم الراحمين. اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات والأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم أصلح أحوال المسلمين في كل مكان. اللهم أصلح شبابنا وفتياتنا إلى ما فيه صلاح العباد والبلاد. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم.